สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2024 วันนี้มีแต่บอลไฮไลท์เลยครับอาทิตย์นี้มีแต่บอลไฮไลท์ไฮไลท์คู่ใหญ่ๆมาเจอกันนะครับ คลิปนี้นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับ ก็คือ ทาง บุรีรัมย์เนี่ยจะเป็นเจ้าบ้าน เจอกันอยู่ที่ช้างอารีนาสเตเดียมนะฮะ แบงคอกจะออกไปเยือนนะ แมตช์ที่แล้วปีใหม่ครับ นัดตกค้างนะแบงคอกแพ้ที่ธรรมศาสตร์นะฮะ1-0แหมจ้าละวันเลยในแมตช์นั้น ก็ไม่เป็นไรครับ แมตช์นี้เป็นล้างตาที่ช้างอารีนา วันที่ 3 คือคำตอบพร้อมเฉลย <laughs> จะ 3 แต้มจะ 1 แต้มหรือจะ 0 แต้ม บุรีรัมย์คือคำตอบนะครับ มาดูสถิตินะครับในการพบกัน ของทั้ง 2 ทีมนะฮะ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ เสียงตึงตังตึงตัง <laughs> ข้างๆเขาทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง สถิติพบกันตั้งแต่ ปี 2011 ถึง 2024 นะครับ ก็พบกันมาทั้งหมดเนี่ย21 ครั้งนะครับ บุรีรัมย์เนี่ยเอาชนะไปได้ 15 ครั้ง เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ ก็กูรูทั้งหลายครับ ก็ให้เป็นโอกาสของทางบุรีรัมย์ เกือบ 80% นะฮะ 79.99% ว่าไปตามนั้น ส่วนแบงคอกมีอยู่ประมาณไม่ถึง 30% หรอกมั้ง มีอยู่ 20% แต่ข้อเท็จจริงก็คือ ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ แล้วก็มันอยู่ที่วันของนักเตะด้วย วันไหนเล่นได้ วันไหนเล่นไม่ได้ อะไรประมาณนี้หวังว่าแบงคอกเนี่ย จะ top form ขึ้นในวันดังกล่าวนะครับ เราไปดู ตารางนะ แบบบุรีรัมย์เนี่ยนำโด่งเป็นที่ 1 อยู่นะครับ สถิติ 5 นัดหลังเนี่ยไม่แพ้เลยครับ ไม่แพ้ซะเลย ไม่ว่าจะไปเยือนไม่ว่าจะเย้า ก็ชนะรวด 5 นัด แข่ง 19 ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 42 แต้ม แบงคอกนะครับ สถิติ 5 นัดหลังไม่ดีเลยอะ ชนะแค่ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 นะครับ นั่นคือสถิติของแบงคอกมีอยู่ 39 แต้ม อยู่ลำดับที่ 3 นะครับ แข่ง 18 ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 1 อยู่ 39 แต้มนะครับ โดยนัดล่าสุดของแบงคอกเนี่ย แมตช์ล่าสุดของแบงคอกเนี่ย มันเสมอกับบางกอกกล๊าส2-2 นะครับ และบุรีรัมย์เนี่ยไปถล่ม BEC เทโรไป6-2อยู่ที่ช้างอารีนาแล้ว ส่วนแบงคอกเนี่ยไปเยือนบางกอกกล๊าส เสมอกัน2-2 ก็ทำให้โอกาสจะเป็นของเจ้าบ้านนะครับของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอ่ะยังไงติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผม สำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหากชนะก็นำต่อแบงคอกหากชนะก็จะขึ้นที่ 2 แต่รอดูผลของการท่าเรือต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ